เอาไปกินโอ้โหว้าว เดี๋ยว เออเอ้ยไปหน้าหมดเลยจังวะ นี่กูจะซัดสามตัวโอ้ยเฮียยาหมด นี่มันหามันหาหาไอ อันติเอาไปกินนี่
เอ อจบ
อัน
เฮ้ย ไอ้นี่ก็แทบจะโซโล่เกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ย
ได้ได้เอ้ยได้
เออ
แต่กลัวเขย่ากระดิ่งแม่ง
ได้ท่านี้ได้ท่านี้นี่ได้ท่านี้โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดับดีก็บอกว่าไม่มีอาวุธแสงไง
ไอ้ได้พอดีเลย โอ้ไอ้ได้พอดีเลยโอ้โห
ฮะ เปลี่ยน เปลี่ยนไฟเป็นแสงเฉย
โอ้